แคปยกสูงเข้ามาใหม่ คุณพี่ขาเลขไมล์แค่ 75,000 โลเท่านั้น กับคันนี้เลย TOYOTA Revo Prerunner นะคะ ตัวแคปค่ะ 2.4 E Plus นะคะ ปี 2020 คุณพี่สภาพสวยน่าใช้งานมากนะคะ รถเพิ่งจะเข้ามาเลยนะคะคุณพี่ ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,400 เองนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไง ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ คุณพี่จ้าวันนี้มาเจอกับน้องกังเต็นเพชรยนต์นะคะ คุณพี่ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ คุณพี่จ๋าวันนี้นะรีบมานำเสนอรถกระบะแคปยกสูงนะคะ ดีไซน์สวยด้วยนะคะคุณพี่คันนี้นะคะเป็น TOYOTA Revo นะคะ Prerunner Cab 2.4 E Plus ค่ะ ปี 2020 ไมล์วิ่งใช้งานแค่ 75,000 โลเท่านั้น กับราคาขายสุดคุ้มเลย 489,000 คุณพี่ และรถสวยมากนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าในส่วนนี้นะคะคุณพี่เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาดูโครงสร้างตัวรถและรายละเอียดตัวรถรอบคันเลยคันนี้ไม่มีเก็บสีเก็บงานเลยนะคุณพี่รถเดิมนะคุณพี่ประวัติการเข้าศูนย์แบบตรงเป๊ะเลยนะคะคุณพี่ขาอ่ะด้านหน้านะมีไฟด้านหน้านะดีไซน์หล่อเลยถ้าตัว 2.4 E Plus จะได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาแล้วนะคะคุณพี่ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะคุณพี่ก้าวหน้าก้าวหลังกันเลยนะคะกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมตัดกับสีดำเงา piano black นะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ตัวรถนะรอยบุบลักยิ้มไม่มีเจ้าของเดิมเขารักษารถมาดีมากคุณพี่เนื้อสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีริ้วรอยของการทำสีเลยนะคะล้อแม็กเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวยางตัวนี้ได้เป็น Bridgestone ปี 2022 นะคุณพี่แต่ดูสภาพยางคุณพี่เห็นปะ ดอกยางชั้นลึกอยู่เลยค่ะคุณพี่ขาตัวโช้คด้านในนะคะจุด mark จากโรงงานยังอยู่นะคะโช้คเดิมไม่มีการเปลี่ยนหรือเสริมแหนบหรือดัดแปลงใดๆนะซุ้มล้อต่างๆพ่นเคลือบกันสนิมมาให้แล้วด้วยนะคะคุณพี่ดูสิ นี่ไม่มีสนิมเลยตามกิ๊บล็อกต่างๆนะคะของตามซุ้มล้อนะคะไม่มีรอยแกะออกเลยหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าตัวนี้เป็นแบบโครเมียมด้วยคิ้วกันสาดมีมาให้แล้วนะคะมีตัวกันรอยให้ด้วยนะคะแล้วก็เนี่ย ตัวยางกันกระแทกคุณพี่เห็นปะ หนูให้ดูเลยรอบคันนะเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่ใจตัวรถมากนะคะกระจกทุกบาน part เดิมโตโยต้าติดฟิล์มบานด้านข้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ น่าจะ60-80ได้นะแล้วโครงสร้างทางบานประตูทางด้านซ้ายเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดเลยคุณพี่เนื้อสีเรียบรื่นเงาๆแบบนี้ไม่มีรอยพ่นทำสีเลยหัวน็อตนะคะคุณพี่ทุกตัว นี่ คมกริบไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับนะคะเนี่ยดูดิขนาดตัวบานพับประตูเนี่ยยังใส่ตัวกันรอยเลยโอ้โห ใส่ใจขนาดไหนนี่ตรงนี้ปกติจะเห็นแบบว่าหัวน็อตที่แบบว่าเขาจะ mark ไว้ใช่ไหมอันนี้ก็ใส่กันรอยไว้ให้ด้วยเป็นของโตโยต้านะฮะ โอ้รถสวยเลยนะคะคุณพี่กระจกทุกบานนะคะ part เดิมโตโยต้าหัวน็อตนะคะคุณพี่คมกริบนะคะทางฝั่ง cab ด้านในนะคะคุณพี่รถสวยมากเห็นปะเนื้อสีเงาแวบนะคะตกแต่งแสงไฟ ambient light ในห้องโดยสารด้วยนะคะแสงสีฟ้านะคะรอบคันเลยนะคะ นี่ฝาถังน้ำมันนะคะติดตัวโครเมียมมาด้วยนะดอกยางคุณพี่ ชัดลึกตัวยางอะไหล่นะคะไม่เคยใช้งานดอกยางนี่เห็นปะมันมีเส้นยางอยู่เลยนะคะไม่เคยแตะพื้นโลกเลย นี่แชสซีด้านล่างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่จ๋า โลโก้นะคะ Prerunner มีมาให้แล้วไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะได้เป็นแบบฮาโลเจนนะคะแล้วก็ใส่กรอบครอบไฟที่เป็นโครเมียมสวยๆมากันชนด้านท้ายไม่มีรอยบุบเบี้ยวนะคะมาพร้อมกับตัวกล้องถอยตัว e พัทยังมีมาให้ไฟด้านท้ายตรงนี้ นี่ใส่แจ๋วของเดิมเลยนะพี่นะเราก็จะได้ในส่วนของ เขาเรียกว่าเหมือนผ้าใบด้านหลังเวลาขนของอะไรเงี้ยพวกนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนใช่ไหมพี่ก็เอาไว้คลุมด้านหลังได้เลยนะคะไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วคือดูแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะรอยขีดข่วนน้อยมากการใช้งานคือน้อยมากนะคะคุณพี่โครงสร้างทางด้านท้ายไม่มีการชนหรือการโดนมาคุณพี่เม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดแล้วเวลาเปิดฝาท้ายนะมันจะมีในส่วนของเวลาเราเปิดแล้วก็ให้แบบว่า soft ลงการทิ้งน้ำหนักของฝาท้ายไม่ได้ลงหนักเกินไปคุณพี่นะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะหัวน็อตคมๆแบบนี้เลย นี่คือมือเดียวปิดได้นะเบามาก นะคะมาในส่วนของโครงสร้างตัวรถทางฝั่งด้านขวา ตัวนี้ฝั่งคนขับนะคะ สภาพสวยรอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะคุณพี่เห็นไหมคะ สีเงาเสมอเท่ากันเลยนะคะคุณพี่ที่เปิดประตูตรงนี้นะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะกระจกทุกบาน part เดิมโตโยต้านะคะหัวนงหัวน็อตนะคะคุณพี่จุดหลักๆสำคัญต่างๆไม่มีรอยแกะนะคะซีลยางนุ่มๆเด้งๆอยู่เลยนะคะในส่วนของนี่บานประตูทางฝั่งคนขับ คมกริบชัดเจนจะไม่มีรอยแกะไขตรงนี้เหมือนกันตัวนี้ใส่เป็นตัวกันรอยมาเนี่ย ใส่ใจทุกรายละเอียดมากนะคะ อันนี้ น็อตตรงประตูทางแคป นะคุณพี่ ด้านขวา ทุกจุดทุกมุมไม่มีการทำสีเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะคะหลักๆสำคัญนะคะคุณพี่และดู แถบด้านในได้เป็นหนังด้วยนะคะหลังคาใหม่กิฟรอยเจิมไม่มีและปกติอ่ะตัว 2.4 E Plus น่ะมันไม่ใช่ตัวท็อปใช่ป่ะเขาจะได้เป็นเบาะผ้าตัวนี้ไปหุ้มเบาะหนังมาแล้ว นี่เบาะหนังตึงๆฟูๆปีกเบาะไม่มีแตกคุณพี่ สภาพใหม่มากนะคะฝั่งด้านนู้นเหมือนกัน คือใหม่เลยอ่ะ แล้วก็ที่วางแก้วตัวนี้นะคะแบบ built-in ฝากระโปรงกับฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านล่างนะคะ มา เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์ นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดค่ะคุณพี่ หน้าปัดหน้าจอการแสดงผลเห็นปะไมล์ 75,000ไมล์น้อยมากนะคะพวงมาลัยนะคะที่ซ้ายสวยเลยนะคะ ไม่มีลอกล่อนเลย แล้วก็ตรงนี้ตนจะเป็น multifunction นะคะ หน้าจอตรงนี้ touch screen นะคะ นี่กล้องถอยชัดแจ๋วนะคะ เห็นทุกมุมนะคะ ชัดแจ๋วเลย มีปุ่ม Eco Mode ช่วยในการประหยัดมัน แล้วก็ Power Mode ใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบนะคะคุณพี่และให้ดูนี่คอนโซลหุ้มหนังมาหมด ภายในใหม่มากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีตัวกล่อง cool box นะ จะมีช่องแอร์เล็กๆ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ แค่แบบว่าเหมือนเก็บอุณหภูมิความเย็นไว้เฉยๆนะพี่ไม่ได้แบบเหมือนตู้เย็นนะ คู่มือการใช้งานนะคะ มีมาให้แล้ว แล้วตัวนี้พี่เชื่อใจได้เลย ประวัติการเข้าศูนย์เขามีนะคะ ล่าสุดนะก็จะมีเหมือนกันนะคะพี่จ๋า มาในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์คันนี้ใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า ในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ คุณพี่ขาด้านหน้าตัวนี้นะคะเป็น 2.4 ตัว E Plus นะคะ คุณพี่ฝาครอบเครื่องเนี่ยเดิมๆริ้วรอยไม่มีเลยนะคะ เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ รอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีนะคะ คุณพี่ขารับประกันไม่ใช่รถน้ำท่วมมาเด้อนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนว่าไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของของเหลวต่างๆคุณพี่เต็มแม็กเลยนะคะ คุณพี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ 5,000 กิโลให้แบตเตอรี่ตรวจสอบค่าแบตนะคะ ถ้าสมมติเสื่อมสภาพยกลูกใหม่ไปเลยจ้าคุณพี่จ๋าแล้วในส่วนตรงนี้คือเขาเพิ่มเติมในส่วนการติดตั้งตัวโช้คนะ เวลาเราเปิดฝากระโปรงด้านหน้าใช่ไหม อ่ะน็อตตัวนี้มันก็ต้องมีรอยแกะแหละพี่เพราะว่าติดตั้งตัวโช้คนี้มานะคะพี่แต่โครงสร้างเดิมจุดกลมๆตรงนี้สติกเกอร์ใสๆที่ได้จากป้ายแดงเนี่ยมีอยู่ครบไม่มีการทำสีมานะคะพี่และดูในส่วนของนี้นี่ไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะคานด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยบุบเบี้ยวนะคะ หรือการทำมานะคะ ดูได้เลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อพี่เอาช่างมาตรวจได้เลยการันตีเลยคุณพี่จ๋าคันนี้สวยจริงนะคะดูดิเห็นปะ ไฟเดิมนะคะคุณพี่นี่แผ่นเพจนะคะ นี่ยังอยู่ครบป้ายมอกมาตรฐานจากโรงงาน ตัวนี้ไม่มีการพ่นทำสีรอยเคาะเลยนะคะ คุณพี่หัวน็อตทางฝั่งด้านนี้ สวยๆฝากระโปรงด้านหน้านะคะ คุณพี่สติกเกอร์ใสๆยังอยู่นะเม็ดอาร์คด้านหน้าคุณพี่เห็นได้ชัดเจนเลย แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่คันนี้รถสวยมากนะคะ ย้ำสเปคกันอีกทีนะคะ เป็น TOYOTA Revo Prerunner Cab 2.4 E Plus ปี 2020 ไมล์ 75,000 โล กับราคาสุดคุ้ม 489,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติม ติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้นะคะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกรอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ